สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพบพ้อกับสองสาวผู้ไทยคนมุกดาหารสวีเดนคือเก่าเด้อจ้ามื้อนี้กา สิพาพ่อแม่พี่น้องไปชมสวนหลังบ้านจ้าพอดีสิไปเก็บอ่าผักมาใส่อันซั่วไก่เนาะจ้าเนาะ ป้าจ้าไปเบิ่งนำกันจ้า สวนหลังบ้านว่า ผักเฮาอ่าเริ่มใหญ่แล้วเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง ผักที่ปลูกไว้กะ เริ่มใหญ่เบิดแล้วจ้า อ่าสิให้เบิ่งทางนี้เนาะสิให้เบิ่งมัดโทพี่น้องเพมันขึ้น เพกินเบิดพี่น้องเอ้ย ได้เก็บอ่า ว่างสองสามเทือนี่ละจ้า มึงเนี่ย เพกินพี่น้องเอ้ย เป็นมะอันมะบ่งามนะจ้า มะอัน นี่ เพมันกินจ้าพี่น้อง มาอันง้อลงง้องและแงงน่ะนะจ้ะภาษาพุทธไทยคือง้อ ง้อลงง้องและแงงเนาะ ภาษาไทยหรือว่าภาษาลาวกับมัน มันมันง้อขึ้นน่ะนะพี่น้องนี่ให้เบิ่ง นี่จ้ามันเป็นง้อแบบนี้นะจ้า ภาษาไทยเขาว่าแนวใดจ้าพ่อแม่พี่น้อง ที่มันเป็นหน่วย หน่วยบ่ตรงอะนะมันคด คดบ่ มันมันคดมันเงี้ยว <laughs> มัน มันคดเข้าหากันนะจ้านี่ มันเป็น เป็นมันเป็นโรคอะนะพี่น้องมันมันเป็นโรคเป็นอัน ไอ เพกินเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าเราปลูกแบบอันปลอดสารนะนะพ่อแม่พี่น้อง เราบ่ได้ฉีดยาฉีดหยังนะจ้า อันนี้แห้วเบิดเลยพวกแน่พ่อแม่พี่น้องนี่มันตายเองมันได้จ้ามันแห้วเองมันตายเองมันนี่ นี่จ้ามามัน มันเป็นโรคอะนะพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยเอ่อแม่ก็เลยสิปล่อยทิมเลยจ้า เพราะว่าเราบ่ซื้อยามาฉีดนะจ้าแบบ เราปลูกแบบปลอดสารพิษเนาะ มาโบบกะ กะล่างงานยาวจ้ากะล่างขึ้นล่ามคือล่ามอย่างขึ้นสูงแน่ล่ะจ้า มันมันล่มเนาะมันล่มแล้วบัดนี้มันก็เลยแบบอัน ผักมันก็บ่ค่อยงามนะพี่น้อง มันล่มมันอันนี้นะล่มพัด แต่ว่ามาโบบก็เป็นหน่วยแล้วเด้อจ้า นี่แหละจ้ามาโบบก็เป็นหน่วยแล้วเนี่ย เป็นหน่วยเร็วเนาะ โอ้ นี่แหละจ้ามาโบบเพิ่นปลูก ลมพัดลมอย่างแน่กะดินมันเยอะแห้งไวพี่น้อง นี่ล่ะผักบุ้งลาวกะ น่านน่านขึ้นจ้าเพราะว่ามันล่มเนาะ ล่มมันก็มันก็หึนสานะจ้าพี่น้อง เนี่ยโหระพากะ คือเก่าจ้า โหระพาบ่ค่อยได้ขายปานใดจ้าพี่น้อง บ่ค่อยได้ขายดีโหระพานะแต่คือตอนนี้ตลาดต้องการผักบุ้งหลายจ้าผักบุ้งเป็นราคาจ้าตอนนี้ แต่มันผัดปูยากเพราะมันหนาวมันล่มนะจ้าพี่น้อง โอ้มาพริกกะสุกแล้ว แม่บอกเฮามาเก็บมาพริกสาวผู้ไทยบ่มีเวลาเลยมื้อนี้สาวผู้ไทยเฮ็ดอ่า หมกหน่อไม้จ้า แล้วก็ไปเอาอัน ไม้อัน ไม้น้อยๆนะที่ว่า อ่าอยู่ป่ายางที่มันดอกแล้วมันมันหักลงนะจ้ามามาอ่อยไฟเนาะ ก็เฮ็ดเวียกเกือบเบิดมื้อจ้ามื้อนี้ เลยบ่ได้ บ่แม่นว่าบ่มีเวลาเฮามาเก็บดอกลืมไปเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดหลายอย่างลืมไปเลยว่าแม่บอกเฮาเฮามาเก็บมาพริก เพราะว่าแม่เพิ่นกะ อ่าลงหน้าไปโขมะหอยจ้าพี่น้อง ตอนนี้มะหอยเริ่มโขเริ่มโขได้แล้วจ้าน้ำแห้งน้ำหยังกะเพิ่นไปโขมะหอย มาไว้ให้สาวผู้ไทยจ้าเพราะสาวผู้ไทยสิต้มแล้วก็ เอาแต่ เอาแต่อัน หน่วยมันทางในเนาะแล้วสาวไทยสาวผู้ไทยก็สิมาตากแห้งตากแดดนะคือมันแห้งก็สิเอาเมื่อกินอยู่สวีเดนนำนะจ้า อันนี้ก็ผักคะน้าจ้าพี่น้องผักคะน้าก็ติดแล้วจ้า ค่ำๆเพิ่นจังสิเฮามาหดสวนเพิ่นเพราะว่า หดตะเว้นหลายลมมันพัดมันหยังมันก็แห้งไวนะจ้าดินมันแห้งจ้าพี่น้อง นี่แหละ ต้นหอมกะ ใหญ่แล้วจ้าผักชีก็ใหญ่แล้วจ้าพี่น้องผักชีลาวกะ นี่ละจ้า ใหญ่แล้วต้นใหญ่แล้วจ้า งามงามบัดนี้นะ นี่ผักคะน้ากะต้นใหญ่แล้วจ้าซุ่มมันเพิ่นบงก้อนหมู่เนาะ กะต้นใหญ่ต้นอันนี้ละจ้า อันนี้กะเบ้มันก็ยังอยู่จ้าพี่น้อง ว่าเบิ่งว่าเพิ่นสิอ่า เฮ็ดจังใด เฮ็ดแปลงนี่ใหม่แล้วก็อันบงเสื้อแปลงนี่เอาบ่ จ้านี่ก็ผักคะน้าจ้าพี่น้อง อันนี้ก็ผักกาดดอกของเฮาจ้าผักกาดดอกงามงามพี่น้อง มื้อแลงเพิ่นสิตัดจ้าเพิ่นสิตัดไปขายจ้า ผักกาดดอก จ้า ผักคะน้าเนาะ อันนี้ก็ผักอีตู่จ้าพี่น้องผักอีตู่ก็ ใหญ่แล้วจ้างามแล้ว บ่ได้ซื้อกินแล้วเด้อบาดนี้ผักอีตู่จ้า นี่ก็ผักกาดดอกจ้ะ ช่วงนี้บ่ได้ซื้อผักแล้วจ้ะพี่น้อง เพราะว่าผักอยู่สวนก็เริ่มใหญ่ อ่า เก็บกินได้แล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่ได้ซื้อแล้วผักบัดนี้ ก็สิพาไปเบิ่งต้นมะเขือจ้ะ ต้นมะเขือก็ใหญ่งามแล้วจ้ะพี่น้อง เริ่มเขียวอุ้มซุ่มขึ้นมาละ นี่จ้ะ มะเขือก็เริ่มต้นใหญ่แล้วจ้ะ จักน้อยก็เป็นหน่วยแล้วพี่น้อง อืม มะพริกกะ สุกแน่หน่วยสุกแน่หน่วยดิบแน่เนาะก็ถือว่าดกอยู่จ้ะพี่น้อง เก็บกิน อันนี้อันผักที่สาวผู้ไทยสิเก็บไปใส่สัวสัวไก่จ้ะพี่น้อง นี่แหละ ผักหลังบ้าน มื้อเช้านี้แม่กะเก็บผักเสียน ให้สาวผู้ไทยอันคั้นให้เพิ่นกะคั้น ให้เพิ่นแล้วเรียบร้อยแล้วจ้าเพิ่นสิเอาไปขายเนาะแต่ว่าก็บ่ได้หลายดอกจ้าพี่น้อง ผักเสียนเก็บมื้อเช้านี้จ้า อันนี้กะผักโบจ้าพี่น้องผักโบแบ่งเนาะ เพิ่นปลูกไว้อันนี้กะมะเขือจ้า มะเขือเปราะนั่นแหละจ้าพี่น้อง อันนี้กะผักเสียนจ้า ที่เพิ่นปลูกไว้ นี่กะ ผักหอมเป๊จ้ะ กะสิ เก็บจักหน่อยไปเสิร์ฟสัวไก่จ้ะพี่น้อง นี่ละจ้ะ อันที่เหลียวเห็นนะกับผักขมใหญ่จ้ะพี่น้อง กำลังเริ่มใหญ่ละจ้ะ นี่ละ นี่ละจ้ะ อันนี้ผักอันผักขะแยะจ้าพี่น้องผู้ใดรู้จักบ่จ้าผักขะแยะ แกงใส่อัน หน่อไม้จ้าพี่น้องแกงใส่หน่อไม้หรือว่าหมกใส่หน่อไม้เนาะ เขา ทางบ้านสาวผู้ไทยว่าผักขะแยะจ้า อันนี้เฮ็ดอัน ต่อท้อออกมาใหม่จ้าพี่น้องจากน้ำประปาเนาะเพราะว่าไดมันเสีย ไดมันเสียก็เลย ก็เลยอัน แม่เพิ่นให้อันไปให้เขาไปซื้อท้อมาให้ ต่อจากอันน้ำประปาออกมาเลยนะจ้ะเนี่ย ไดมันเสียพี่น้อง ไดมันเสียดุดุก็เลยว่า เอ่อบ่ต้องคือเขามาซ่อม ลองเฮ็ดแบบอันซื้อท่อแป๊บนี่ ต่อจากอันต่อน้ำประปาจากเฮินมามาหดเอา อ่าอาจสิอัน ประหยัดค่าใช้จ่ายกว่ากันเนาะเพราะว่าน้ำประปามันก็บ่ได้แพงปานใดนะค่าไฟมันแพง ค่าไฟแพงค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ต้นมะหมี่ใหญ่จ้ะพี่น้องนี่ ไอ้นี่ละ ตัวเอามาจากเฮือนเนาะเฮือนนี่จ้ะเฮือนหลังนี่ ตัวเอามาจากเฮือนหลังน้อยจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะ ตัวเอามานี่จ้ะ นี่กะ ตัวออกไปเสื้อศูนย์บาทนี้ นะ แม่เพิ่นหดผักแล้วจ้ะ เริ่มหดผักแล้ว อันคลิปนี้กะฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องฝากกด subscribe ให้สาวผู้ไทยคนมุกดาหารสวีเดนเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้สาวผู้ไทยคนมุกดาหารสวีเดนเนาะจ้าเนาะ อ่าพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้าคลิปนี้กะละขอลาไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้า